ตอนนี้มาถึงสกู๊ปพิเศษของเราพูดถึงเรื่องการออกอีเวนต์ของดารา
อืม โอ้โห
หลายคนคิดว่าโอ้เป็นเรื่องง่ายๆ ไปเดินเฉิดฉายปั๊บปั๊บจบ
ไม่ใช่แล้วค่ะสำหรับยุคสมัยนี้นะคะ
ครับ
อย่างวันก่อนนี่เราก็จะได้เห็นปูไปรยานะคะ นี่โรยตัวลงมาจากตึกสูงถึง 40 เมตรคุณ
คนปกติไม่น่าจะสามารถทำได้นะฮะ
โอ้ ยากมาก ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ แต่ว่ามูลค่าเหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้เป็นที่มาของเม็ดเงินจำนวนมหาศาลครับ
เพราะสมัยนี้มีการจัดงานอีเวนต์ต่างๆแทบไม่เว้นแต่ละวัน ดังนั้นผู้จัดงานแต่ละคนก็เลยต้องดึงดาราตัวพ่อตัวแม่มาเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้สื่อไปร่วมงานนั้นๆ แต่เพราะสมัยนี้การแข่งขันค่อนข้างสูง และจะให้ดารามายืนสวยๆอย่างเดียวก็คงจะไม่เร้าใจสักเท่าไหร่ งานนี้เหล่าผู้จัดงานก็เลยต้องทุ่มทุนจ้างดารานักแสดงให้มาปีนผาโหนสลิงโชว์เรียกแขกซะเลยละค่ะย้อนไปเมื่อ 7 ปีก่อนซุปตาร์ชื่อดังอั้มพัชราภา ก็สร้างความฮือฮาด้วยการนั่งเฮลิคอปเตอร์เชิญถ้วยรางวัลในการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก 2010 มาลงกลางสนามแข่งฟุตบอลชื่อดังแห่งหนึ่ง ตอนแรกใครๆก็คิดว่าซุปตาร์ชื่อดังคงจะไม่เอาชีวิตตัวเองมาทำงานเสี่ยงแบบนี้ แต่เพราะงานดังกล่าวเป็นงานที่ท้าทาย ซึ่งเธอไม่เคยทำมาก่อน เจ้าตัวก็เลยตกปากรับคำทำงานนี้ไปด้วยค่าตัว 300,000 บาท ซึ่งแน่นอนว่าการจะให้ดาราระดับตัวท็อปมาทำงานเสี่ยง ผู้จัดงานก็ต้องทำประกันชีวิตในวงเงินที่สูงลิบเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับเธอค่ะ และเมื่อ 2 ปีก่อนช่วงที่ไม้นาแบ๊วเจนี่เทียนโพสุวรรณหันมาออกกำลังกายแบบเอาจริงเอาจัง จนขึ้นแท่นเป็นไอคอนในการออกกำลังกายของคุณสาวๆ เธอก็โชว์ความแกร่งของร่างกาย ด้วยการเล่นกายกรรมโหนผ้ากลางงานอีเวนต์เรียกเสียงฮือฮาจากแขกที่มาร่วมงานได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนนางเอกสาวหน้าคมปุ๊กลุกฝนทิพย์นี่ก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับงานที่เธอได้รับมอบหมายเป็นอย่างมาก เพราะล่าสุดก็โชว์เสียวด้วยการโหนผ้ากลางงานอีเวนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งสูงจากพื้นถึง 2 เมตร เรียกว่ากว่าจะได้ท่าสวยๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเธอไม่มีพื้นฐานอะไรเลยค่ะ แค่ปีนขึ้นผ้ายังไม่ได้ แต่เพราะได้ครูเล้งราชนิกรมาฝึกสอนอยู่นานร่วมเดือน จึงทำให้บรรลุในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจค่ะและเมื่อช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานางเอกสาวปูไปรยา ที่ล่าสุดก็ใส่ชุดฮองเฮาสีเหลืองทอง พร้อมโหนสลิงลงมาจากตึกที่สูงกว่า 40 เมตร ซึ่งลำพังแค่ชุดก็หนักจะแย่ แต่เธอก็วาดลวดลายโบกสะบัดผ้าไปมาอีกต่างหากค่ะแหม่รับงานเสี่ยงขนาดนี้ใครก็ต้องคิดว่าเธอต้องเรียกค่าตัวในเรทที่สูงลิบลิ่วอย่างแน่นอน งานนี้สาวปูไปรยายืนยันว่ารับค่าตัวเรทปกตินะจ๊ะ แต่ที่ยอมรับงานนี้เพราะรู้สึกว่าท้าทายได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตค่ะ
อื้อหือเห็นไหมดาราสมัยนี้นะคะ ไม่ใช่แค่สวยหล่อนะ คุณผู้ชมค่ะจะมายืนยิ้มเฉยๆ
ครับ
นี่ไม่ได้แล้ว
ต้องมี skill นะฮะ
นี่ ต้องมีทักษะหลากหลายด้านมาก ๆ เลยนะคะ
ซึ่งแน่นอนว่ารายได้ก็สมน้ำสมเนื้อนะครับ
ปรบมือให้เลย ใช่